แบ่งปัน ตั้งชื่อเรื่องว่า อาชีพที่ควรรีบลงมือทำ จริงไหม นะครับ โอเค วันนี้เรามาคุยเรื่องอาชีพ ในหัวข้อนี้ก็จะมีคำว่าอาชีพ แล้วก็พูดรวมไปเลยแล้วกันนะฮะว่าต้องรีบลงมือทำจริงไหม นะฮะจริงไม่จริงก็เป็นทัศนะส่วนตัวนะกับประสบการณ์ส่วนตัวอย่างผมเอง ก็พูดเรื่องอาชีพตัวเองก่อนแล้วกันนะก่อนจะไปบอกถึงแรงบันดาลใจในการคุยเรื่องนี้ อาชีพตัวเองก็เป็นสถาปนิก ก็คือพูดง่ายๆว่าโตขึ้นมาวันหนึ่งอาจารย์แนะแนวบอกว่าอยากทำอะไรก็หาตัวเองแล้วไปพบว่าเฮ้ยไอ้การเขียนแบบเนี่ย มันน่าสนใจตอนนั้นนะเราก็เลยมุ่งมั่นที่จะเป็นแล้วก็อุปสรรคมากมายก็เคยเล่าไปแล้วบ้างนะครับแล้วก็โอเคมาเป็นอาชีพพอมาเป็นอาชีพแล้วเราเป็นยังไงเราก็ลุยงานทำงานมาเอ่อหาประสบการณ์สิบปีแรกในการเป็น ทีมงานเป็นลูกน้องเขานะครับแล้วก็ คิดว่าเรานี่เก่งกล้าสามารถแล้วนะครับมาเปิดบริษัทเองอายุสามสิบแล้วก็ทำมาจนถึงปัจจุบันกว่ายี่สิบปีก็พูดง่ายๆล้มลุกคลุกคลานมาในมุมมองของสถาปนิกหรือมุมมองในวงการก่อสร้างทุกมุมก็เลยกลับมาว่าอาชีพ เอ่อ ที่ควรจะรีบลงมือทำจริงไหมผมตอบเลยว่าจริงนะครับไม่ว่าคุณจะมีอาชีพไหนอย่างผมเองเป็นสถาปนิกเป็นอาชีพที่ใช้วิชาชีพนะฮะต้องลงมือทำซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆจึงเกิดความชำนาญนะครับอย่างตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปีที่ทำงานมาเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากแค่เขียนแบบออกแบบไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เริ่มมาก่อสร้างเล็กๆจนไปก่อสร้างใหญ่ๆขึ้นในระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีปัญหามากมายที่จะเข้ามาให้เราคิดแก้ไขปรับปรุงแต่มันไม่ใช่ว่าคิดแก้ได้เลยนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดการทักษะตรงนั้นได้อย่างที่เขาพูดนะฮะว่าทักษะมัน อ่านไม่ได้มันซึมซับไม่ได้มัน ปิ๊งแวบไม่ได้มันต้องลงมือทำซ้ำๆมันถึงจะเกิดทักษะฉะนั้นอาชีพที่ควรรีบลงมือทำสำหรับผมในอาชีพควรคือลงมือทำวันนี้เร็วๆเพื่อเกิดความชำนาญนั่นเองไม่ได้มีอะไรเพื่อให้เกิดทักษะเพื่อให้เกิดทำให้มันว่องไวขึ้นทำรวดเร็วขึ้นทำผิดพลาดน้อยลงประมาณนี้นะในทัศนะของผมนะคราวนี้ต่อไปเรื่องแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็มาจากเมื่อวานก็ไปดูการตลาดกันอย่างที่บอกแล้วว่าอาชีพหลักก็คือทางด้านก่อสร้างสถาปัตย์ออกแบบอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ในเวลาที่ผ่านมาสี่ร้อยกว่าวันเป็นหลักนะเราไม่ได้พูดก่อนโควิดจริงๆก่อนโควิดเนี่ยก็มีอะไรปรับเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรแล้วแต่เอาหลักๆที่เราตั้งเขาเรียกว่าเป็น Key Result เป็นแบบ โอ เค อาร์ เค พี ไอ เลยในการตรวจสอบตัวเองเนี่ยก็คือ สี่ร้อย กว่าวันที่ผ่านมา ว่าเราจะทำอะไรเพิ่มขึ้น แล้วเราก็เพิ่มงอกขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มแค่จะเขียนไดอารี่นะฮะ เพื่อฮีลใจตัวเอง มาเป็นการเขียนบทความ มาเป็นนักเขียนนะครับ จนเขียนหนังสือ อันนี้ก็ขออย่าเรียกว่าโฆษณา เพราะจริงๆไม่ชอบโฆษณาเวลาคุยงานนะ แบบเวลาพูดเล่าแบ่งปันเนี่ย บางทีโฆษณามันก็เลยทำให้ แต่แค่บอกจะบอกว่าเขียนหนังสือไปมาไปมาเป็นเล่มที่เจ็ดกำลังเขียนอยู่นะครับ เดี๋ยวออกมาก็จะเอามาแชร์กันแล้วกัน จนมาเขียนหนังสือ จนมาถ่ายรูปสต็อก เอ่อ ขาย จนมา TikTok เป็น TikToker จนมา ยูทูบเบอร์ เป็น podcaster อะไรต่างๆนะฮะ คือมันเกิดจากอะไรฮะ มันเกิดจากการแค่เราทำ แล้วเราก็ทำซ้ำๆมัน แล้ว เอ๊ะ มันก็สนุกดี เราก็เกิดการทักษะ ฉะนั้นแล้วอาชีพที่ต้องควรลงมือทำ ย้ำว่าการลงมือทำก็คือทำให้เกิดทักษะ อย่างเมื่อวานอย่างที่บอกกลับมาว่าตรงเราไปตรวจสอบตลาด มันพบอะไรอย่างหนึ่ง เราไปตลาดทั่วไปฮะ เป็นปั๊มน้ำมัน เป็นตลาดนัด เป็นตลาดขายของทั้งช่วงเช้าและช่วงกลางคืน ที่มีคนอยู่มากมายในการไปขายค้าขายสินค้าอะไร เราพบกับมิตรภาพที่ดีที่น่ารัก ที่คุณแม่ค้าเวลาเราไปถามว่า เอ๊ะ เป็นยังไงบ้างค้าขายดีไหม เอ่อ ต้องปรับตัวอะไรบ้าง เขาก็เล่าด้วยความน่ารัก แล้วก็เล่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แล้วเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันว่า เออ ก็ขอให้สู้ๆนะ ขอให้ขายดี ในระหว่างเดียวกันที่เรากำลังชื่นชมกับตลาดนัดคน เอ่อ ขออนุญาตที่พูดนะ ผมก็อาจจะเป็นคนรากหญ้าก็ได้ เรียกว่าเป็นคนรากหญ้าก็ได้ มันมีความน่ารัก อยู่ดีๆ ตอนขับรถกลับเราก็พบกับข่าวอะไรฮะ ข่าว เอ่อ พารากอนที่มีคนยิงกัน อันนั้นเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ดูไฮโซดูดี แต่ก็กลับมีเรื่อง แต่ย้ำอีกครั้งว่าไอ้การที่จะมีเรื่องไม่ว่าตลาดนัดตลาดไหนมันก็มีเรื่องได้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้บอกถึงแต่มันทำให้เราเห็นมุมมองในอาชีพในมุมอีกต่างๆ ในระหว่างเดียวกันที่ผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ย ผมก็คิดขึ้นมาว่า เอ่อ มีคนโทรเข้ามาในเรื่องธุรกิจ เรื่องบ้าน เรื่องเขาเรียกว่าข้อวิวาทระหว่างคนสร้างบ้านกับผู้รับเหมา อันนั้นมันก็เป็นเขาเรียกว่าจำนวนเงินเยอะ เขาก็มีข้อพิพาทข้อวิวาทกัน ในระหว่างเดียวกันที่เรากลับมีความรู้สึกว่าคนธรรมดาพูดจากันแบบตรงไปตรงมาสื่อสารกันแบบเรียบง่ายเนี่ย มันดูสบายแล้วก็ชิลนะ กลับมาถึงอาชีพก็สรุปจะย้ำอีกครั้งว่าทุกอาชีพไม่ว่าตั้งแต่อย่างเมื่อเช้านี้เองวิ่งก็จะเจอ เอ่อ คุณผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมวิ่งเส้นนี้มานานหลายเดือนมาก ก็จะเจอทุกเช้า เขาก็มีความตั้งใจทำงานเจอยิ้มแย้ม มีการทำงานที่สนุกกับการแค่กวาดถนน แล้วผมก็มีความรู้สึกว่ามันน่ารักมาก รวมทั้งคนเก็บขยะด้วยก็ขอบคุณไว้ตรงนี้เลยละกัน สำหรับคนกวาดถนนและคนเก็บขยะทุกคนที่ทำให้อาชีพเนี้ย อืมมันดูดีนะสำหรับผมคือเขาทำให้บ้านเมืองเราสะอาดและผมก็ happy มากกับการที่เห็นเขาทำงานค่อนข้างลำบากแต่เขายังยิ้มได้เขาก็คงจะเกิดการทักษะจากการทำซ้ำของเขาและผมก็เชื่อว่าแล้วก็มุ่งหมายว่าเขาคงจะมีชีวิตที่ดีนะครับเอาสรุปว่าอาชีพอะไรก็ดีได้ทั้งนั้นถ้าเราลงมือทำซ้ำๆนะครับแล้วก็ผิดพลาดแก้ไขแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆผมก็เชื่อว่ามันน่าจะดีสำหรับทุกคนเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังหาอาชีพใหม่ๆแล้วก็กำลังจะสนุกไปกับการทำงานนะครับ